ไปลูกข้ามถนนเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ทางนี้ข้ามถนนเร็วเร็วเร็วข้ามถนนวิ่ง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  เร็ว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 ข้ามถนนข้ามถนน เร็ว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  มันแฉะแล้วลูกนะ แฉะเนาะ ของละลายเออ
Ei.
เย้
Rap.
แถวนู้นป๊าป๊านู้น
Rap. What's up?
ป๊าป๊าลงไปหาป๊าป๊าไป อ่ะลงไป ไปเลยลงไปเร็ว ลงได้ไหมอ่ะลงเองลงเองอ่ะไป
Yeah.
เอาลงนะ ลงมาลูก ลงได้ไหมคะ มามาลงมาเก่ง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  เอาลงมาลงมาลงเองมาลงมา
เก่งเก่ง
เอาลงลง เอาเดินเดิน ฮึบฮึบ ลงลงฮึบ เอา ฮึบฮึบ หัดเดินนะลูกหัดเดินอ่ะไม่ต้องกลัวป้ายเอาลงลง เย้ อ้าวอ้าวอ้าวเย้
สุดยอด
สุดยอด ไป ยกสิวิ่ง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 
กลับบ้านลูก äitiä sisälle myös. กลับบ้านลูกไปมานี่มานี่มานี่ Yeah.
ไปเช็ดเท้าก่อนไป เช็ดเท้าที่พรมก่อนเร็วนี่เร็วเร็วเข้ามาบนพรมเร็วเร็วเช็ดเท้าเช็ดเท้าเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเช็ดเท้า เอาสะบัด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 เร็ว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  สะบัดตัวหน่อย
No.
สะบัดตัวหน่อยอะลูกสกปรกเร็ว เร็ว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 สะบัดหน่อยชึบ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  เร็วเร็ว เอาป๊าป๊าไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป เดี๋ยว ไป Come on. ไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยว ไป